สวัสดีครับศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการจังหวัดขอนแก่นกับผมนายโกวิทสนปัญญาพนักงานพัสดุส4ศูนย์เรียนรู้ออนไลน์สำหรับวันนี้นะครับเราจะนำท่านเข้าไปชมและติดตามรายการในหัวข้อเรื่องการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผมเชิญชมครับ
สำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาทำการตรวจซ่อมกระทะไฟฟ้าไม่ร้อน สาเหตุส่วนมากจะเจอ จากปัญหา ไฟไม่เข้า ร้อนนิดนึงแล้วก็ ตัด เห็นไหมครับ เห็นภายในนะครับ นี่เห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แผ่นนี้คือขดลวดความร้อนนะครับจะฝังอยู่ตัวหม้อนะครับเราจะมาทำวิธีเช็คอีกครั้งหนึ่งตรงนี้จะเป็นเทอร์โมสตัทนะครับเทอร์โมสตัท ตัวปรับอุณหภูมิ ตัวนี้จะคล้าย เตารีดนะครับ คล้ายเตารีดสามารถปรับอุณหภูมิให้ ร้อนมากร้อนน้อยร้อนปานกลางได้นะครับ ดูด้านหน้านะครับตัวปรับอุณหภูมิ นี่ครับเห็นไหม ครับ จะมี off ตำแหน่ง off คือปิดไว้ไฟจะไม่แดงจะไม่แสดงสถานะนะครับ ถ้าเปิดแป๊กมันจะแดงขึ้นมา ไฟจะแดงขึ้นมาจะมี50มี100มี150มี200ทีนี้เราจะมาทำการตรวจเช็คหม้อข้างในนะครับว่า มีวิธีเช็คยังไงว่าอาการนี้ดีหรือไม่ดีเสียหรือไม่เสียเราคว่ำหม้อ นะครับติดครับว่าไม่ติดครับนี่ครับนี้เพื่อไม่ให้ฝาเนี้ยขยับได้ครับ เพื่อเราทำการตรวจเช็คให้สะดวกยิ่งขึ้นนะ ครับต่อไปนะครับลำดับต่อไปครับจะเป็นการถอด ออกเลยนะครับ ถอดเราจะยกเปลือยออกมาแล้วทำการใช้มิเตอร์วัด ให้เห็นไปเลยว่า ดีหรือเสีย จะแยกอาการไปเลยนะครับ เห็นน็อตอยู่2ตัวนะครับ การขันน็อตทุกตัวถ้ามีลักษณะฝืนๆนะครับ ให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่า ต้องมีอะไรติดขัดหรือมีน็อตตัวเมีย อยู่ตรงกันข้ามกันกำลังล็อกกันอยู่อย่างงัดครับถ้างัดแตกนะครับเสียหายได้นะครับ ค่อยๆทำครับไม่ต้องรีบ เพราะ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับพลาสติกบางตัวโดนความร้อนอาจจะกรอบ โอเคครับ เราถอดออกมาเพื่อทำให้มันสะดวกขึ้นนะครับเวลาเราปฏิบัติงานครับ ถ้าคุณเก่งแล้วเป็นช่างที่เก่งแล้ว ไม่ต้องถอดเยอะครับ ถอดนิดเดียวแต่นี้เราจะถอดให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆนะครับ นี่ผมจะถอดนะครับให้เราจำไว้นะครับจำให้ไล่สายให้ถูก บาง ช่างบางคนหรือผู้ที่ฝึกทำใหม่นะครับไล่สาย ไม่เป็นหรืออาจจะใช้กระดาษดินสอเขียนหรือถ่ายคลิป ถ่ายกล้องเอากล้องถ่ายไว้ก็ได้ครับถ่าย หรือ mark ก็ได้ครับ mark ด้วยปากกาก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ ง่ายๆครับนี่เราอันนี้ mark ก็ได้นี่หนึ่งขีดอย่างนี้ก็ได้ครับนี่คือเทคนิคนะครับ นี่สองขีดเห็นไหม อันนี้ สามขีดอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือวิธีทำครับ สีแดงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับคือ mark แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่าย มือถือถ่ายไว้ เราจำข้างได้ อันนี้ผมจำเอานะครับใช้ความจำเอา น็อต บางตัวจะไม่มีแหวนนะครับแต่หม้อตัวนี้จำไว้ด้วยนะครับนี่นะครับผมจะให้ดูจะมีแหวน นะครับแหวนสลักล็อกเวลาขันนะครับนี่เวลาขันเพื่อให้ เนี่ย หางปลาตัวเนี้ยล็อกกับตัวนี้ให้แน่น ถ้ามันไม่แน่นมันจะเกิดความร้อนทำให้ตัวนี้จุดระหว่าง ล็อกน็อตร้อนได้ ผมขันไว้ก่อนกลัวลืม โอเค นี่ผมจะยกออกมาลักษณะนี้จะดูง่ายขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม มีอุปกรณ์ของหม้อ กระทะไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่ซับซ้อนนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า นี่คือหัวใจหลักของกระทะไฟฟ้า จะร้อนหรือไม่ร้อน นี่คือหัวใจหลัก เรามาวัดดูโดยใช้มิเตอร์ว่ามันโอเคไหม หม้อตัวนี้โอเคไหม ตั้งคูณ1นะครับ หรือคูณ10ก็ได้แต่ผมตั้งคูณ10ไว้ แตะดูนะครับแตะดู zero โอห์มดูโอเคนะครับโอเคพร้อมใช้งานนะมิเตอร์ เรามาจับข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ไม่ต้องว่าจะซ้ายจะขวาไหมไม่ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้วัดลองแตะดูขึ้นไหม ขึ้นแสดงว่าใช้งานได้ แต่มาดูอีกทีนะครับ ตัวนี้คือจะมีผลลดความร้อน ถ้าวัดข้างหนึ่งแตะไว้ผมแตะไว้ ถ้าเอาข้างหนึ่งมาแตะโครงถ้าขึ้นแสดงว่ารั่วนะครับ แต่ร้อนไหมบางอาการที่เจอร้อนแต่ไม่ควร ใช้เพราะรั่วลงโครงเกิดอาจ จะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ ลองแตะดูครับว่ารั่วไหมนี่ไม่รั่วเห็นไหมไม่รั่ว เพื่อความมั่นใจเอาข้างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นกันอยู่แล้วไม่รั่ว แต่ถ้าเข็มตีขึ้นจำไว้เสมอนะครับไม่ให้ใช้นะครับอันตราย เห็นนะครับหม้อนี้ดี ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าขาดเสียเปลี่ยนใหม่ ไม่มีเปลี่ยนคือ ซื้อใหม่ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาวัดดูว่า เทอร์โมสตัตนี่เทอร์โมสตัตนะครับเทอร์โมสตัต เราเรียกว่าเทอร์โมสตัตตัวนี้ ใช้ได้ไหม มันจะมีตัวล็อกนะครับจะถอดตัวนี้ออก และจะมีน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับน็อตอีกหนึ่งตัวเพื่อล็อกระหว่างฝาตัวนี้ กับ ตัวเทอร์โมสตัตเป็นตัวปรับอุณหภูมิ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้ว นี่คือตัวปรับอุณหภูมิ มันจะเป็นหน้าสัมผัสนะครับถ้าเราหมุนทางซ้ายมันจะดังแต๊กนะครับ หน้าสัมผัสจะติดกัน ดูยากนิดนึงครับเพราะว่าต้องนะครับ ให้สังเกตครับถ้าเราหมุนออกทวนเข็มนาฬิกา หน้าสัมผัสจะจากออก ถ้าหมุนเข้า หน้าสัมผัสก็จะติด วิธีเช็คอีกวิธีหนึ่งดูด้วยตาเปล่า2ใช้มิเตอร์นะครับจับ ผมถอดออกเลยนะครับ ถอดเลยว่านี้โอเคไหมใช้ได้ไหมมาดูกันนะครับ ที่สำคัญให้จำตัวสายให้ได้ว่าเข้าเส้นไหนแต่สายตัวนี้นะครับมันมีบอกมันมีหางปลาสำหรับเสียบอยู่ ให้ดู ตั้งคูณ1นะครับ โอเคนะครับ ผมจะปิดไว้นะครับในตำแหน่ง ออฟหมุนทวนเข็มนาฬิกา สุด ต้องไม่ขึ้นนะครับ โอเคไม่ขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ขึ้น ถ้าผม ปรับ ตามเข็มนาฬิกา ขวาสุดต้องขึ้น โอเค อันนี้คือดีไหม ยังไม่ดี ถึง 100% เรามาวัดอีกครั้งหนึ่ง วัดแล้วลองปรับดู วัดในกรณีเอามิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์แตะไว้นะครับแตะไว้นะครับ แตะไว้อย่างนี้ แตะไว้อย่างนี้ แตะไว้อย่างนี้ปรับยากนิดนึงครับแตะไว้อย่างนี้ เราลองปรับดูนะครับมิเตอร์ดูเข็มมิเตอร์นะครับ ต้องตกลง นี่ครับโอเคนะครับนี่ใช้ได้ ส่วนมากแล้วจะเจอคือ หน้าสัมผัสถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับหน้าสัมผัสจะสกปรก หน้าสัมผัสจะเป็นหน้าสัมผัสนะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ จะสกปรก การทำความสะอาดของหน้าสัมผัสคือ นี่ใช้กระดาษทรายครับมันมีกระดาษทราย เบอร์0นะครับเบอร์0นะครับละเอียดละเอียดเพื่อมาขัดหน้าสัมผัสตรงนี้ครับ เบาๆมองยากนิดนึงนะครับหน้าสัมผัสขัดเบาๆนะครับ ขัดแล้วก็เป่าเนี่ย โอเค ดูจากแสงสว่างแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขัดนิดนึง ขัดแล้วเราก็ วัดอีกครั้งหนึ่ง แป๊กไหมอ๋อแป๊กแล้วครับ เข็มขึ้นนะครับ โอเค เข็มขึ้นพร้อมใช้งาน หน้าสัมผัส ครับ ที่ดูจากตาเปล่าแล้วเนี่ยดูหน้าสัมผัสไม่ค่อยสัมผัสกันเท่าไหร่ครับติดนิดเดียวนะครับถ้าหน้าสัมผัสนะครับตัวอย่างเหมือนมือผมนะครับมือผมถ้าหน้าสัมผัสติดอย่างนี้นะครับคือกระแสไฟจะเดินสะดวกถ้าติดลักษณะอย่างนี้นิดนึงจะเกิดความร้อนแล้วหน้าสัมผัสสกปรกทำให้ กระทะเกิดร้อน ไม่เต็มที่นี่คือสาเหตุหนึ่งแต่ดูแล้วนะ นี่ หน้าสัมผัสติดนิดเดียวครับ เมื่อกี้ก็ทำการใช้กระดาษทรายขัดแล้วนะครับ ตรงนี้หน้าสัมผัสเต็มนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ดีนะครับเดี๋ยวเราเสียบขึ้นก่อน เสียบขึ้นนี่ช่องนี้นะครับเสียบขึ้นก่อน จำง่ายๆครับ ถ้าใครกลัวจะหลงสายเสียบผิดช่อง จำไว้เสมอว่า มีมือถือถ่ายไว้ มีกระดาษจดไว้ นะครับ โอเคนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งเราอย่า ลืมนี่ครับเช็คสายนะครับเช็คสายตัวนี้ครับสายไฟ ตัวนี้มันจะมีปลอกกันช็อตนะครับ สายเห็นไหมครับขาวๆจากการความร้อนถ้า กระทะ ต้องใช้ความร้อนอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาโดนความร้อนจะไม่ เปื่อยหรือละลายนะครับเขาจะกันไว้นะครับจะมีโอเคนะครับ ทีนี้ สาเหตุน่าจะเกิดจาก หน้าสัมผัสสกปรกนะครับ พอเช็คทุกอย่าง แผ่นร้อนโอเคอันนี้โอเค สาย AC โอเคนะครับ แล้วก็เทอร์โมสตัท โอเค ต่อไปประกอบลองนะครับ ครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ที่เราวัดอุปกรณ์ทุกตัว โอเคแล้วใช้ได้ แล้วเรามาดูว่าก่อนที่จะเสียบปลั๊กนะครับขออนุญาตเชิญนะครับเสียบปลั๊ก เราใช้มิเตอร์ก่อนนะครับตั้งคูณ10วัดดูว่า พร้อมใช้งานไหม นี่คือสาย AC นะครับแต่ตัวนี้นะครับ สองข้างแล้วปรับดูนะครับนี้เราเอาไว้อยู่ในตำแหน่ง off อยู่นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาซ้ายสุดลองเปิดดูครับ แป๊ก ให้สังเกตนะครับมิเตอร์เข็มจะตีนะครับ โอเคครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้เราจะลองเสียบ ปลั๊กดูก่อนที่จะเสียบปลั๊กต้องเติมน้ำก่อน ทุกครั้ง ต้องเติมน้ำเทสครับ ปรับออฟไปก่อนนะครับ ให้สังเกตไฟแสดงสถานะนะครับ ตำแหน่งออฟอยู่จะไม่แสดงผล แต่เราเปิดครับ ขึ้นมา ผมตั้งไว้ประมาณ100นะครับไฟจะแสดงสถานะ พร้อมทำงาน นะครับ กระทะตัวนี้เป็นกระทะอัตโนมัตินะครับจะตัดเองนะครับ ถ้าเดือดเต็มที่ได้100 องศาก็จะตัดเองนะครับ ให้สังเกตดูลักษณะการตัดถ้าตัดไฟก็จะดับ พออุณหภูมิลดลงต่ำกว่า100 องศาก็จะมีเป็นการต่อใหม่ ต่อใหม่แป๊กเหมือนเดิม ต้องรอสักครู่นะครับโอเคครับ ครับ เดี๋ยวนะครับเรามาดู น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือด โอเคนะครับ ไฟตัดแล้วนะครับ จะตัดจะต่ออยู่ประมาณนี้ครับ ครับ สำหรับ EP นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมส่วน EP หน้าจะเป็นการซ่อมเตารีดไฟฟ้าหากมีข้อสงสัย ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ